ดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปความรักของคนธาตุลมนะคะแรนดอมนะคะเพื่อนๆ ธาตุลมได้แก่ราศีตุลราศีกุมราศีเมถุนมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรา วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนะคะ ในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปเขาคิดถึงคุณไหมเขาทำอะไรอยู่นะคะเพื่อนๆธาตุลม พลังงานนี้เป็นพลังงานรวมมินไม่ได้เจาะจงของใคร อย่าเอาไปตัดสินใจว่าเป็นของเรานะคะ มันเป็นดวงโดยรวม มินอยากให้ดูเป็นแนวทาง เป็น guideline จะดีที่สุดและไพ่เป็น vice versa อ่านสลับกันได้นะคะมาฟังกันเลย ไพ่ใบแรกของคุณนะคะไพ่เซนนะคะไพ่ center นะคะ ก็คือ The Sun The Sun คือความประสบความสำเร็จนะคะ ความรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์นะคะ ไม่ว่าชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนผัน เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ บางคนอาจจะได้มีความรักครั้งใหม่ๆ ถามว่าเป็นยังไงดีไหมคะเพื่อนๆ The Sun ขึ้นอ่ะ เป็น center ตรงกลางด้วยนะคะ คุณจะได้เจอใครสักคนที่อาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงก็ได้นะ มีคนสังคมให้การยอมรับนับหน้าถือตา เป็นดาวโดดเด่น เป็นยูทูบเบอร์ เป็นใครก็ตามที่ เป็นดาวมหาลัยก็ได้นะคะ หรือตัวเราก็ได้นะประสบความสำเร็จนะคะ บางคนหวังที่จะได้รถ ใหม่นะคะ เพื่อนๆมีโอกาสได้รถใหม่นะ ตรงนี้หวังที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณก็ประสบความสำเร็จ The Sun ขึ้นนะคะ บางคนนะคะขายบ้านขายรถอสังหาบางสิ่งบางอย่างค่ะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำในช่วงนี้ทำธุรกิจก็ประสบความสำเร็จนะคะไพ่นี้สามารถโดดไปได้ถึง 3 และ 5 เดือน พลังงานนี้นะคะเพื่อนๆนะคะหมอดูทุกท่านเขาก็ต้องอัดคลิปของเขาเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าบางอย่างไพ่ 78 ใบอ่านมันก็วนเวียนเวียนอยู่แบบนี้ ถ้าอะไรที่มันคล้ายๆกันบ้าง มีส่วนคล้ายกัน แสดงว่าเขาอาจจะย้ำๆซ้ำๆว่าในอนาคตมันอาจจะเกิดจริงก็ได้สำหรับบางท่านนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานที่ดีเนาะ นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาบอกธาตุก่อนเนาะ Wheel of Fortune นะเป็นดวงชะตาที่ชาวธาตุลม มันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนผ่านไปในทางที่ดี ถ้าเมื่อก่อนคุณแย่ๆมา The Wheel of Fortune เข้าหมายถึงเป็นพลังงานที่เป็นกงล้อถูกไหมคะ มันหมุนเรื่อยๆแล้วค่ะสัจธรรม อะไรที่แย่มามันต้องหมุนดีแล้วตอนนี้ค่ะ เพราะพลังงานคุณดีมากๆ The Strength นะคะ คุณอาจจะคุยกับสิงห์ลัคนาสิงห์นะ ความรักนี้ คุณเป็นคนเก่งนะ มีความสามารถอยู่ได้ด้วยตนเอง มีหัวใจที่รักตัวเองแล้วรักผู้อื่น เผื่อแผ่ผู้อื่นด้วย ขนาดสิงโตยังยอมศิโรราบนะคะ มินอยากบอกว่า6ถ้วยใครสักคนจะย้อนกลับมาแล้วเขาจะยอมคุณมากขึ้น ยอมเพราะอะไรคะ ยอมเพราะ คุณมีหัวใจที่รักเขาอ่ะ ดูแลเขาดี ณ ตอนนี้คุณเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนรุ่งเรืองในที่การงาน รุ่งโรจน์นะคะ มีคนเข้าหาเยอะ ถ้าคนใหม่เหมือนกันนะ The Sun 1ถ้วย คุณจะได้พบเจอความรักครั้งใหม่ นะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า หรืออายุเยอะก็หน้าเด็ก คนคนนี้มีความรับผิดชอบหน้าที่การงานโตนะคะหรืออาจจะเป็นคนต่างชาติ คนแดนไกลก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ Strength นะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาโยกกับ6ถ้วยอาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณวนกลับมา สองไม้เท้าคุณอาจจะมี social life คุยกับคนมากหน้าหลายตาช่วงนี้นะคะ พบเจอทางโลกออนไลน์ หรือเพื่อนติดต่อให้หรือเราทำงานติดต่อกับคนนั้นบ่อยๆเราอาจจะรู้สึกดีต่อกันเป็นความรักเป็นยังไงคะ The World คือความเข้าใจเอื้ออาทรกันนะคะเพื่อนๆ King ถือถ้วย นะคะถ้าน้ำกรกฎมีนพิจิกคนนี้ มีความรักคุณนะคะเป็นหนึ่งเดียวด้วยนะหรือใครสักคนจะย้อนกลับมาแล้วมั่นคงนะ10เหรียญเป็นพลังงานของธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะควีนดาบธาตุลมตุลกุมเมถุน Star ชาวกุมลัคนากุมนะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์นะคะที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะสองไม้เท้าเป็นพลังงานนี้ นะคะ ตกตำแหน่งที่นี่นะคะสิ่งดีงามสิ่งรุ่งเรืองทั้งหลายจะนะคะมีกับคุณดวงชะตาปรับเปลี่ยนแล้วนะคะ เราจงมองโลกในแง่ดีนะคะ มองโลกที่ว่าหมายถึงว่าสิ่งต่างๆที่มันผ่านมาแล้วให้มันจบเลวร้ายให้มันจบไปนะคะพลังงานนี้นะคะดูจักรวาลบอกว่าสิ่งต่างๆที่เราทำดีมาทุกสิ่งทุกอย่างกุศลผลบุญจะเกื้อหนุนเราให้ได้ประสบความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนบางคนมองทิศทางไปว่าจะเรียนเสริมเพิ่มเติมอะไรดีนะคะจะทำงานอะไรดีนะคะงานประจำงานเสริมช่วงนี้หยิบจับอะไรนะคะมั่นคงร่ำรวย นะคะโชคดีนะคะชาวธาตุลมไพ่ออกมาดีมากๆความรักนะคะเตรียมพร้อมได้เลยความสุขความรุ่งเรืองกำลังมานะคะหนึ่งถ้วยคนคนนี้จะเข้ามามอบหนึ่งถ้วยหัวใจที่บริสุทธิ์รักคุณด้วยความ เติมเต็มแล้วก็ล้นออกมานะคะรักด้วยความจริงใจด้วยค่ะดอกบัวตรงนี้ลองเอาดอกบัวสีขาวนะคะหรือดอกบัวก็ได้นะไปไหว้พระดูนะคะแล้วขอความรักที่มั่นคง นะคะตรงนี้ให้คุณเดี๋ยวมินดูอดีตที่ผ่านมาก่อนนะ ตกตำแหน่งปัญหานะคะ ความรักนี้คุณรู้สึกว่าคุณทุกข์ใจแบ่งรับแบ่งสู้นะคะบางสิ่งอยากจะตัดไปแต่ใจบางสิ่งก็รักเหลือเกิน นะคะมีสภาวะที่กดดันอึดอัดก็ได้นะคะตรงนี้เดี๋ยวมินขอดูอดีตที่ผ่านมาก่อน ธาตุลมที่ผ่านมามันไม่ได้ดั่งใจเนาะมันเบื่อมันน้อยเนื้อต่ำใจทำไมเราให้อะไรไปทำไมความรักเรามันไม่ได้มีอะไรตอบแทนกลับมานะคะในสิ่งที่เราอาจจะรักเขานะคะตรงนี้เนาะให้เขาทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นสภาวะที่ทำงานก็เยอะอยู่แล้วนะคะทั้งยังแบกความรู้สึกอะไรก็ไม่รู้นะคะผูกพันเนาะอยากจะไปให้ถึงฝั่งฝันอยากจะไปให้ถึงในจุดมุ่งหมายปลายทางเราก็ต้องแบกความรู้สึกนี้ไว้นะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมา7ถ้วยนะคะ7ถ้วยนี้ทุกคนก็มีความหวังความฝันหมดแล้วค่ะว่าจะเจอความรักแท้เมื่อไหร่ ถ้าคนโสดนะคะคุณอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเยอะอดีตที่ผ่านมา แต่ณตอนนี้นะคะสิ่งใดก็ตามคุณจะเลือกได้เลือกความรักหรือเขารักเรานะคะไพ่ตรงนี้หรือเราเจอใครสักคนที่เขามีตัวเลือกเยอะก็ได้อดีตที่ผ่านมานะคะ ได้แชร์เลยว่าชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะคนต่างชาติคนแดนไกลหรือคนที่ทำงานอยู่ไกลๆกับเราหรือคนทำงานที่ เกี่ยวขนส่งเดินทางเป็นแอร์เป็นเกี่ยวขนส่งได้หมดนะคะเพื่อนๆเกี่ยวกับการขายรถเซลล์อย่างนี้ได้หมดเลยหรือความรักเราเจอคนต่างชาตินะคะหรือ ระยะทางเป็นตัวปัญหาก็ได้นะคะเพื่อนๆ ขอดูอดีตที่ผ่านมา3ไม้เท้า คุณมองอะไรออกไปข้างนอกนะคะด้วยความรักแหละว่าความรักมันจะไปต่อได้ไหมหรือความรักนี่มันมีอะไร นะคะสิ่งที่เป็นสามเศร้าหรือเปล่าในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเหมือนคุณถอดใจกับบางสิ่งบางอย่างนะคะที่บางคนทำต่างงานหรือเปล่านะคะ ความรักอาจจะมีให้กันน้อยเลยรู้สึกเบื่อคนนึงว่างคนนึงงานเยอะนะคะมันไม่เติมเต็มมันไม่ balance เหลือเกินนะคะที่จริงคุณทำความรักของคุณมาตลอดแหละแต่ว่ามันรู้สึกขาดนะคะมันเหงามันน้อยใจถอดใจมันว่างเปล่าสำหรับคุณคุณอยากจะถอดใจอยากจะเดินจากมาแล้วนะคะ Emperor นะคะคุณอาจจะคุยกับต่างชาติราศีเมษลัคนาเมษต่างชาติต่างอายุกับคุณก็ได้นะคะ คิงถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ควีนถือถ้วยนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก The Death ชาวพิจิกลัคนาพิจิกพ่อไม้แม่ไม้ได้หมดความรักนี้ที่ผ่านมาคุณอาจจะอยากจบบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะเพราะว่ามันเหนื่อยเหลือเกินคุณรู้สึกว่าคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียว รอทั้งพยายามนะคะทั้งดิ้นรนกับความรักทั้งแบกทุกสิ่งทุกอย่างในหัวใจเรา แต่ว่ามันเหนื่อยอะมันอยากจะ move on ละณตรงนี้นะคะที่ดีที่ผ่านมาก็ปล่อยมันไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมินขอดูดีกว่าว่าคนที่คุณจะเจอเขาเป็นคนยังไงนะคะ หรือคนที่ห่างคุณไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเขาทำอะไรอยู่นะคะขอดูตัวตนเขานิดนึง คิงถ้วยนะเขายังถือคุณไว้อยู่ในมือนะเขายังรักคิดถึงคุณอยู่นะคะ ไพ่ตรงนี้ควีนดาบอันเดียวกันเป็นสภาวะที่กดดันกันก็ได้นะทางด้านอารมณ์หรือเราตัดรอนกันไปหรือเปล่านะคะเป็นสภาวะที่เหนื่อยยากลำบากเป็นสภาวะที่เก้าเหรียญ อยากอยู่กับตัวเองช่วงนี้โฟกัสเรื่องตัวเองเพื่อคิดทบทวนหรือเปล่านะคะที่นิ่งเงียบไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานแต่ตัวเขาก็ใช่ย่อยนะคะเครียดมากเลยเพื่อนๆกินไม่ได้นอนไม่หลับกุมกระหมับกันเลยทีเดียวนะคะ นะคะสองดาบกำลังคิดอยู่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้จะกลับมาง้อคุณดีหรือเปล่าแปดไม้เท้านะคะคือการสื่อสาร ไพ่คนนี้6ถ้วยใช่คุณหรือเปล่าทั้ง6ถ้วยตรงนี้นะคะในไม่ช้า The Judgment ก็ทนรอหัวใจเรียกร้องไม่ไหว The Judgment เป็นพลังงานของการผูกพันกันหรือการรับรู้การตื่นรู้แล้วว่าอ๋อคนที่ดีที่สุด หัวใจตัวเองก็คือคุณนั่นแหละ นะคะตรงนี้นะเดี๋ยวมินไปดูซิว่าใช่คุณไหมนะคะแต่พลังงานมันออกมาอย่างนี้น่าจะเป็นคุณ ตกตำแหน่งของความคิดของเขาเป็น2ไม้เท้านะคะเพื่อนๆรอสื่อสารรอติดต่อรอทุกอย่างรอดูตัวเองรอดูใจก็คือการรอนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวขอดูนะว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง สี่ไม้เท้าคุณกับเขาอาจจะเคยคบกันมายาวนานหรือพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันก็ได้นะคะหรือเขามองถึงคุณถึงอนาคตนะคะอยากจะคบกับคุณยาวๆ The World บางคนอยู่ต่างชาติแดนไกลหรือบางคนความรักก็คือความเข้าใจในหัวของเขาอาจจะอยู่กับคุณนะคะตลอดเวลาเลยก็ได้นะมีคุณอยู่ตลอดเจ้าติกชาวตุลลัคนาตุล นะคะThe Sun แน่นอนละค่ะเพื่อนๆ The Sun ตกตำแหน่ง center ของคุณด้วยแปลว่า เขาคิดว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ใช่ที่สุดมีชื่อเสียงหน้าที่การงานดีนะคะเขามีคุณไว้คือความสุขน่ะ ความสมบูรณ์ความ perfect ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากมีคุณไว้ณตรงนี้เขามองถึงในแง่ดีของคุณมากมายทำให้เขามีความสุขอ๋อสองถ้วยเพื่อนๆถ้ามีปัญหากันเขาอยากคืนดีกับคุณนะธาตุลมนะคะตรงกับใครบ้างหรือเปล่าควีนถือถ้วยมีการอธิษฐานขอพรนะคะในบางสิ่งบางอย่างให้ได้เจอกัน ไพ่ตรงนี้เขาบอกว่าเขามีความผูกพันกับคุณก็ได้นะถึงแม้จะหนักจะเหนื่อยยังอยากจะ คบกับเรายังอยากที่จะแบกความรู้สึกนี้ไว้เขาคิดถึงคุณมากนะคะเขาเครียดด้วย ไม่ได้คุยกับคุณนะคะ The Star เขาบอกเราเทกันทิ้งหรือยังเขาได้แต่สืบส่องนะบางคน เด็กถือดาบนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนคบกับคนอายุน้อยหรืออายุเยอะแต่นิสัยเหมือนเด็กบางช่วงที่เรางองแงงกันก็ได้ นะคะมีคนได้แอบสืบแอบส่องแอบมองกันอยู่นะคะส่องเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ยังอยากรู้เรื่องราวของเรานั่นแหละ ควีนถือไม้เท้านะคะตรงนี้ Strength นะคะ คนคนนี้เขาอยากวนกลับมาหาคุณนะคะเพื่อนๆเขาบอกคุณเป็นคนที่ใช่ที่สุด นะคะหน้าตาดีโปรไฟล์ดีหรือมีอะไรที่ดีๆที่เขาอยากมีไว้ เขามองถึงว่าคุณเป็นคนที่เติมเต็มเขาถึงด้านความสุขนะคะ ขอแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างนะคะ ของธาตุลมเป็นยังไงบ้างแนวโน้มความสัมพันธ์ธาตุลม Judgment มาก่อนเลย Judgment เป็นไพ่ของการประกาศการตื่นรู้นะคะการรับรู้นะคะตรงนี้บางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเคยห่างกันไปจบกันไปหรือเปล่าอยากมีการรื้อฟื้นตื่นขึ้นมานะคะไพ่ตรงนี้ได้รับข่าวสารหรือการปลดบล็อกหรือการปลดล็อกหัวใจนะคะเพื่อจะกลับมาถ้าคุณเป็นคู่กันแล้วนะคะไม่ว่าจะคู่บุญคู่กรรมนะคะ คู่เวรคู่กรรมก็ดีนะคะแต่มินอยากจะพูดไปถึงคู่บุญคู่กรรมมากกว่านะคะคือมีกุศลผลบุญร่วมกันมากกว่านะคะตรงนี้เขากับคุณจะได้ย้อนกลับมาถ้าใช่นะคะถ้าไม่ใช่ปล่อยไปเพื่อนๆให้มันจบไปเพราะ The World คือ มันจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่นะคะเพื่อนๆคุณจะพบแสงสว่างคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะคุณจะมีคนที่มารักคุณ และดีด้วยนะคะเดี๋ยว Judgment ขึ้นมานะแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไง ไนท์ถือไม้เท้านะธาตุไฟเมษสิงห์จะมีคนมาง้อคุณนะคะ ดู คิงถือถ้วยนะคะหนึ่งเหรียญกระโดดออกมา Strength นะคะ6ไม้เท้า หนึ่งไม้เท้านะคะ สองไม้เท้า ห้าถ้วย เก้าเหรียญ บ่งบอกสถานการณ์ระวังด้วยนะคะเพื่อนๆไพ่ท้องขึ้นมานะคะทั้งสองใบ The Sun นะคะแล้วก็หนึ่งถ้วยถ้าใครยังไม่พร้อมก็ป้องกันนะคะ แต่ถ้าใครคบกันมายาวนานแล้วไพ่ตรงนี้มันมีนะคะคนที่คบยาวนานจะไปบอกว่าธาตุลมกำลังเศร้าอกหักเป็นไปไม่ได้นะทุกท่านเนาะบางคนกำลังสมหวังก็มีถ้าบางคนรอที่จะมีน้องนะคะมีโอกาส มีน้องนะคะแต่ถ้าเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็จะคงจะมีหลานละค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะ นะคะตรงนี้ขึ้นมา ความรักนี้มินเห็นว่ามีใครสักคน คนโสดมีโอกาสได้พบเจอความรักทางโลกออนไลน์นะทางสายงานทางเพื่อนก็ได้นะคะ ไพ่ตัวนี้คุณจะรู้สึกผูกพันกับเขาเนาะไพ่ตรงนี้ขึ้นมา สิ่งต่างๆถ้าใครไม่กลับมานะคะเพื่อนๆ6 เดือนปีหนึ่งคุณรอใคร นะคะเปิดใจนะ move on สิ่งดีๆกำลังรอเราอยู่นะคะคนที่ไม่ใช่ มันก็ต้องจบไปเพื่อให้เราเจอคนที่ใช่รอคนที่ใช่นะคะณตรงนี้แต่ว่ามีบางคนนะคะจะย้อนกลับมาขอโอกาสจากคุณแต่ว่ากลายเป็นว่า คุณเป็นเก้าเหรียญอะคุณอยู่กับตัวเองมานานก็ได้นะจะย้อนกลับมาในเวลาที่เรารู้สึกว่า ทำไมเราอยู่ได้ด้วยตัวเองเราไม่โหยหาแล้วเราสบายๆกลับมาแล้วคุณจะเป็นเหมือนเดิมไหมคุณจะปล่อยเราทิ้งคุณจะทำให้เราเสียใจเจ็บปวดไหมคุณต้องพิสูจน์ตัวเองนะคะคนที่จะกลับมาเพราะว่า Judgment คือไพ่ของผลการกระทำนะคะเพื่อนๆไพ่เวรกรรมเขียนในหน้าไพ่นะคะก็จริงแต่ไพ่นี้มัน ถ้าใครไปเรียนนะคะแล้วก็โคชชิ่งเป็นนะคะ คุณต้องรู้ไพ่เนี่ยมันหมายถึงอะไรลึกซึ้งมากเทพเจ้ากาเบียนเป่าแต่นี่มันหมายถึงว่าได้ประกาศแล้วได้หลุดพ้นแล้ว นะคะหลุดพ้นจากจิตใจเรานี่แหละเมื่อก่อนเราอาจจะเคยหมกมุ่นกับบางสิ่งบางอย่างต่อไปนี้คุณจะรู้สึกอยู่ในหมวดสบายๆมีคนเข้าหาเยอะแยะมากมายด้วยซ้ำคนเก่าก็มาแต่กลายเป็นว่า คุณต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วว่าคุณรักเขาพยายามเพื่อเขาไหมนะคะตรงนี้ มีคนกลับมานะแต่ขึ้นอยู่กับชาวธาตุลมว่าคุณจะรับไว้ไหมถูกปะคะและคนโสดนะคะมีโอกาสได้พบเจอความรักครั้งใหม่แต่คุณจะรู้สึกอยู่ในหมวดของความ สบายๆโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานไปรักตัวเองดูแลตัวเองเข้าใจตัวตนของเรามากกว่านะคะตรงนี้นะมินขออนุญาตเก็บไพ่นะคะ มีคนวนกลับมานะคะขอโอกาสจากคุณนะคะเขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณเขาก็เหงาเมื่อไม่มีคุณก็ได้นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้มินขออนุญาตเก็บนะ ขอไพ่แนะนำนะคะ ธาตุลมไพ่จะแนะนำธาตุลมยังไงบ้าง หนึ่งถ้วยการเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะ การมีความสุขกับการ ได้ดูแลตัวเองนะคะควีนถ้วย The Sun ก็ยังขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ ว้าว10เหรียญได้ Chariot นะคะ บางคนได้เปลี่ยนรถใหม่บางคนได้มีรถใหม่บางคนขายอสังหาทรัพย์สินที่ดินนะคะได้เงินก้อนเลยนะคะเพื่อนๆทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอยู่ที่ตัวเราความสุขความรุ่งเรืองกำลังมาสู่ชาวธาตุลมบางสิ่งบางอย่างจะจบไปเปลี่ยนผ่านเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ถ้าใครกลับมาแล้วทำดีกับคุณแล้วเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแล้วชัดเจนนะคะอันนี้มันขึ้นอยู่กับคุณจะรับไว้ไหมส่วนบางคนจะพบเจอความรักครั้งใหม่ คนต่างชาติคนแดนไกลก็ได้คนมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ คนคนนี้จะนำมาความสุขให้คุณเติมเต็มในหัวใจคุณนะคะมีเงินมีทองมั่นคงด้วยมีอะไรที่มองไปด้วยกันเขาอาจจะเคยเจ็บเคยเสียใจมาเราจะเข้าใจกันนะคะขอบคุณมากมายนะคะธาตุลมดูดวงส่วนตัว ID Line อยู่หน้าจอนะคะแล้วก็ ID Line ก็อยู่ข้างล่างค่าครูก็ทิ้งไว้อย่างละเอียดนะคะแอดไลน์เข้ามาได้เลยแล้วก็ทักมาสอบถามกันนะคะ มินไม่ว่างนะคะเพื่อนๆอย่าทักเข้ามาเล่นๆอย่าทักเข้ามาแบบไม่สุภาพนะคะให้เกียรติเขาเรียกว่าให้เกียรติกันและกันดีกว่าค่ะหมอก็ให้เกียรติทุกคนนะคะคุณก็ควรให้เกียรติหมอด้วยนะคะหมอก็ เป็นครูบาอาจารย์คนหนึ่งนะคะอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วอานามนะคะ แล้วก็ดูดวงมินนิดบอกนิดนึงค่ะไม่ใช่ได้ดูวันที่คุณทักมานะคะเป็นการโอนจองล่วงหน้า นะคะเพื่อรอคิวดูดวงนะคะดูดวงกับหมอมินหรือกับท่านอื่นก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละค่ะ โอนจองเพื่อรอดูนะคะถ้าใครต้องรอได้นะคะรอดูดวงได้ต้องใจเย็นนะคะแล้วก็ต้องโอนจองล่วงหน้าและต้องพร้อมที่จะดูดวงนะคะ นะคะไม่ใช่นัดหมายแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลื่อนไปเลื่อนมาไม่เอานะคะมินชอบคนที่ตั้งใจมาดูดวงกับมินนะคะคุณเลือกหมอหมอก็เลือกคุณเหมือนกันนะคะขอบคุณมากมายนะคะจริตตรงกันก็ทักเข้ามาค่ะ ชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ